ว้าว ผัดกะเพราของเราน่าทานมากๆเลยค่ะกะเพราไก่ค่ะทุกคน ร้อนๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยอร่อยมากๆเลยค่ะกะเพราไก่ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็มาเข้าครัวกับเมนูง่ายๆอีกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เป็นกับข้าวบ้านๆนะคะ พี่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำผัดกะเพราไก่สับค่ะ ใส่พริกแห้งนะคะทุกคน เมนูกับข้าวง่ายๆกับข้าวบ้านๆค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะทานเมนูผัดกะเพราอร่อยๆนะคะ พี่ตุ๊กก็จะพาทุกคนมาดูวัตถุดิบ เครื่องปรุง และวิธีทำผัดกะเพราไก่สับแบบง่ายๆกันเลยค่ะ ค่ะ วัตถุดิบเราก็เตรียมไว้เหมือนทุกครั้งเลยค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะ เรามาดูวัตถุดิบอันดับแรกเลยค่ะ ค่ะ เราใช้อกไก่2ชิ้นนะคะ ปั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมผัดค่ะ ต่อมาก็ในส่วนของใบกะเพรานะคะ วันนี้ใช้กะเพราแดงนะคะ ทุกคนเขาจะมีความเผ็ดร้อนแล้วก็หอมนะคะ เวลาเราผัดกะเพราจะทำให้กะเพราเราอร่อยนะคะ ก็ตามชอบค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพริกกระเทียมนะคะ เราก็โขลกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมผัดค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ เราก็จะใช้น้ำปลาค่ะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ ถัดมาก็จะเป็นซอสฝาเขียวค่ะ 2ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ต่อมาเป็นน้ำตาลทรายค่ะ 2ช้อนชานะคะ หวานตามชอบค่ะ ถัดมาก็ผงนัวค่ะ 1ช้อนชาค่ะ ถัดมาก็เป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะ อันนี้เราจะใช้แต่งสีสันของผัดกะเพราให้ออกมาได้น่าทานนะคะ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ในส่วนของซีอิ๊วดำหวานค่ะ เครื่องผัดกะเพราเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ ในขั้นตอนนี้เรามาลงมือผัดกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็ตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะทุกคน น้ำมันก็ตามชอบนะคะ ใครที่ชอบผัดกะเพราแบบมันๆ แล้วก็ใส่กับน้ำมันลงไปเยอะๆได้ค่ะ ของพี่ตุ๊กก็ใส่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็วอร์มไฟนะคะ ให้ไฟเขาร้อนแล้วก็เอาพริกกับกระเทียมลงมาผัดได้เลยค่ะ เราก็ผัดพริกกับกระเทียมให้สุกให้หอมนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไก่สับของเราหรือไก่บดของเรานะคะ ลงไปเลยค่ะ เราก็จะผัดไก่นะคะ ให้สุกค่ะ ไฟแรงได้นะคะทุกคน ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะทุกคน ไก่เราก็สุกแล้วทีนี้เราก็มาเตรียมปรุงเครื่องได้เลยค่ะ เราก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไปเลยค่ะ ใส่ผงนัวค่ะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดใส่ลงไปเลยค่ะ เสียดายค่ะทุกคน เราต้องเอาให้หมดค่ะ ต่อมาก็น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปประมาณ1ช้อนชาก่อนนะคะ ไม่หวานค่อยมาเติมทีหลังได้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลาค่ะ ก็2ช้อนโต๊ะนะคะ กะเอาค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ให้เข้าเครื่องนะคะ วันนี้จะผัดแบบแห้งนะคะ ผัดกะเพราแห้งแล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำเครื่องปรุงนะคะเขาจะแห้งนะคะทุกคนเริ่มได้ที่แล้วค่ะ พี่ตุ๊กก็จะเอาซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เขาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน ให้ซีอิ๊วเขาทั่วถึงกับเนื้อไก่ค่ะ หอมมากๆเลยค่ะทุกคนในขั้นตอนนี้นะคะ ผัดกะเพราแบบง่ายๆกะเพราไก่ค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบกะเพราได้เลยค่ะ กะเพราก็ใส่ให้หมดเลยนะคะ ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ ใบกะเพราเยอะๆอร่อยค่ะ ผัดกะเพราค่ะทุกคน แล้วก็ผัดกะเพราให้สุกค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราก็ตักใส่จานได้เลยค่ะทุกคน ว้าว ผัดกะเพราของเราน่าทานมากๆเลยค่ะ กะเพราไก่ค่ะทุกคน ร้อนๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยอร่อยมากๆเลยค่ะ กะเพราไก่ของเราค่ะ แล้วก็ตักใส่จานค่ะทุกคน ตักใส่จานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกะเพราไก่ของเรานะคะเพื่อนๆ
ร้อนจัง
สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ เมนูกับข้าวบ้านๆของเราค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ ทำทานเองแบบง่ายๆนะคะ สีสันน่าทานมากๆค่ะเพื่อนๆ มามาค่ะทุกคน ได้เวลาทานแล้วค่ะ มาคำแรกแหกหมานมากินกะเพราไก่อร่อยๆกับพี่ตุ๊กนะคะ เมนูเจริญอาหารอีกเช่นเคยค่ะ กะเพราไก่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ ใครที่ชอบทานเมนูนี้จะมีเครื่องเทศมีสมุนไพรมากมายเลยค่ะ แล้วเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆนะคะ คิดอะไรไม่ออกก็กะเพราไว้ก่อนค่ะทุกคน อร่อยมากๆ อร่อยจนวางช้อนไม่ลงเลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชม ขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆใหม่ที่มาติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ค่ะ ก่อนใครๆเลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้พี่ตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปถัดๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ